อยากสร้างเงินแสนจากการทำนายหน้าให้ทำ3ข้อนี้ วันนี้ครูไก่โต้งจะมาให้ 3 เทคนิคที่จะทำให้คุณเป็นหนึ่งคนเลยทำนายหน้าออนไลน์แล้วสร้างเงินแสนได้ 1. ให้คุณเลือกสินค้าที่เวลาคนไปห้างเขาจะซื้อกลับกัน เช่น สินค้าเกี่ยวกับการทำความสะอาด สินค้าเกี่ยวกับของกินของใช้ และต้องเป็นสินค้าที่คนตัดสินใจซื้อได้ง่าย โดยไม่ต้องไปเปรียบเทียบ อย่าไปเลือกสินค้าเกี่ยวกับความสวยความงาม หรือสินค้าที่ทำให้ผิวขาวผิวสวย เพราะคุณต้องอธิบายเยอะ และมันต้องมีรีวิวให้เห็นผลลัพธ์ มันจึงทำให้ขายยาก ดังนั้น ให้คุณเลือกสินค้าที่เขาซื้อกินซื้อใช้ประจำวันอยู่แล้ว และที่สำคัญคือไม่ต้องอธิบายเยอะ เขารู้เลยว่าสินค้านี้มีประโยชน์อะไร มันจะทำให้คุณขายได้ง่าย 2. ให้คุณออกมาบอกโปรโมชั่นและความคุ้มค่าที่เขาจะได้รับ เดี๋ยวครูจะยกตัวอย่างให้ดู อย่าเพิ่งไปซื้อผงซักฟอกที่ห้างนะครับ เพราะวันนี้เปา 8,000 กรัมเขามีโปรโมชั่นพิเศษ 1 ถัง 8,000 กรัมในราคา 419 บาท ใครสนใจจิ้มที่ตะกร้าได้เลยนะครับ เพราะวันนี้เปาเขาจัดหนักจัดเต็ม 1 ถัง 8,000 กรัม ในราคา 419 บาท ที่สำคัญส่งฟรีมีบริการเก็บปลายทาง ทั้งประหยัดทั้งคุ้มคุณไม่ต้องเสียเวลาไปห้างและหิ้วกลับเอง รีบจิ้มที่ตะกร้าได้เลยนะครับ ก่อนที่โปรโมชั่นจะหมด 3. ให้คุณทำคลิปบอกโปรโมชั่นลงไปวันละ10คลิป ถ้าคุณทำได้คุณขายได้อย่างแน่นอน แล้วมันจะสร้างเงินแสนจากการทำออนไลน์ให้กับคุณได้ และถ้าวันนี้คุณอยากจะสร้างเงินจากการทำนายหน้าอย่างจริงจัง แต่ไม่รู้จะเขียนสคริปต์ยังไง ไม่รู้จะอัดคลิปแบบไหน ไม่รู้จะเลือกสินค้าอย่างไร วันนี้ครูไก่โต้งมีคอร์สนายหน้าเงินล้านมาให้สำหรับพวกเราทุกคนจากราคาเต็ม 9,900 วันนี้ครูไก่โต้งให้ราคาพิเศษที่ 3,900 สำหรับคนที่ต้องการอยากจะสร้างเงินแสนเงินล้านจากการทำนายหน้า ใครสนใจที่จะทำเงินจากการทำนายหน้า ทักมาที่ LINE แอดของครูไก่โต้งที่ขึ้นไว้ได้เลยนะครับ